ครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับวันนี้ยังอยู่ใน สวนดอกไม้นะครับที่ริมกกที่ เชียงรายนี่เองนะครับวันนี้พบกันเช้าวันใหม่วันที่สิบสองมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ดวันนี้เป็นวันฉลอง สำคัญอันหนึ่งนั่นก็คือวันนี้ฉลองบุญราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนะครับซึ่งเราทราบกันดีเป็นบุญราศี ของเราของไทยนะครับ ที่ ของสังฆมณฑลกรุงเทพสังฆมณฑลกรุงเทพที่ที่เราฉลองไปนะครับและได้รับประกาศเมื่อปี สองพัน นะครับ วันนี้พ่อจะนำคำสอนนะครับและก็แบบอย่าง สิบสอง ประการของท่านบุญราศีมาให้พี่น้องนะครับ ได้ทราบได้เป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ แบบอย่าง สิบสอง ประการนั้นก็มีบอกว่า หนึ่ง รักเชื่อและวางใจในพระเป็นเจ้าได้สิ้นสุดจิตใจสุดสิ้นสุดสติปัญญาสุดกำลัง มีความมุ่งมั่นและความพยายามเสมอไม่ว่า เอ่อ เราเป็นใครแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราทำอะไรอย่างไร สาม รู้จักปรับปรุงและแก้ไขความบกพร่องของตนเอง สี่ ทำงานทุกอย่างเพื่อพระเพื่อผู้ที่ผู้อื่นด้วยใจสุภาพและถ่อมตน ห้า มีความร้อนรนในการแพร่ธรรมทำความดี หก พลังชีวิตฝ่ายจิตศีลมหาสนิทและการภาวนาอยู่เป็นนิจการยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิต รู้จักรักและแบ่งปันต่อผู้อื่น ทั้งสิ่งของความดีและคำภาวนามุ่งมั่นในการทำความดีแม้หลายครั้งไม่มีใครเข้าใจหรือเข้าใจผิด สิบ การสงบนิ่งยอมรับในสิ่งต่างๆรอบข้างนำมาซึ่งสันติสุขที่แท้จริงรู้จักให้อภัยไม่ตอบแทนความชั่ว ด้วยความชั่วแต่ตอบแทนความชั่วด้วยความดี และสิบสองตายต่อตัวเองด้วยการดำเนินชีวิตที่เป็นประจักษ์พยานในพระเจ้าองค์แห่งความดีงาม ครับการแรกคือ เชื่อรักวางใจเลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้าด้วยสิ้นสุดสติกำลังของท่านท่านก็ทำสิ่งนี้อย่างชัดเจนนะครับในชีวิตของท่านนั้นรายละเอียดคงทราบกันดีนะครับ และประการที่สองก็มุ่งมั่น และพยายามเสมอ ไม่สำคัญว่าเราจะเป็นใครแต่สิ่งสำคัญก็คือเราทำอะไรทำอย่างไรไม่สนใจว่าเราเป็นใครหรือ เอ่อทำอะไรแต่สำคัญก็คือเราทำอะไรทำอย่างไรเนี่ยการกระทำนั้นสำคัญกว่าไม่สนใจว่าเราจะเป็นใครนะครับ สามก็รู้จักปรับปรุงแก้ไข ความบกพร่องของตนเอง คือพัฒนาตนเองรู้จักแก้ไขสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกก็แยกแยะแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั่นคือพ่อนิโคลัสนะครับ อันที่สี่ก็บอก ทำงานทุกอย่างนั้น เพื่อพระเพื่อผู้อื่นด้วยใจสุภาพและถ่อมตนจะเห็นว่าท่านมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นเพื่อพระเป็นเจ้าเพื่อผู้อื่นจริงๆไม่ใช่ว่ามีชีวิตอยู่เพื่อตนเองนะครับนี่เราก็ชัดเจนอย่างนี้นะครับอันที่ห้า มีความร้อนรนในการแพร่ธรรมและทำความดีในการแพร่ธรรมคือการในประกาศการเป็นประจักษ์พยานในการยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าท่านก็ มีความร้อนรนมีความกระตือรือร้นที่จะทำสิ่งนี้นะครับแล้วก็ทำจริงๆจังๆทำอย่างเต็มที่ของท่านนะครับ ที่หกก็บอกว่า พลังชีวิตฝ่ายจิตนั้นคือศีลมหาสนิทและการภาวนาจะมีชีวิตฝ่ายจิตที่ดีก็ต้องมีศีลมหาสนิทมีการภาวนามีการอธิษฐานมีการติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าท่านก็ปฏิบัติอย่างนี้นะครับในสิ่งที่ท่านได้กระทำเป็นแบบอย่างนะครับที่เจ็ดก็ น้อมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตคือถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเป็นก็ยินดีที่ทำยินดีที่จะปฏิบัตินั่นคือพ่อนิโคลัสของเรานะครับที่แปด รู้จัก แบ่งปันต่อผู้อื่นทั้งสิ่งของความดีและการภาวนาคือรู้จักให้นั่นเองเมื่อมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นรู้จักให้ชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ก็คือแบ่งปันอ่า นั้นแท้ๆแล้วก็คืออะไรคือรู้จักรักผู้อื่นรักด้วยการให้รักด้วยการแบ่งปันรักด้วยการทำดีกับคนอื่นนะครับ เก้าก็บอกว่ามุ่งมั่นในทำความดี แม้หลายครั้งจะไม่มีใครเข้าเข้าใจหรือจะคนเข้าใจผิด ทำดีโดยที่ไม่ต้องเห็นแก่หน้าแก่ตาใครไม่ต้องเห็นแก่คำชมยกย่องสรรเสริญถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็ทำทำแล้วมันเกิดคุณค่ามีความหมายก็ทำนะครับไม่ทำไม่ใช่ทำดีเพื่อจะได้โชว์อะไรอย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่คุณพ่อนิโคลัสเป็นแบบอย่างกับเรา และที่สิบก็บอกสงบนิ่ง ยอมรับในสิ่งต่างๆรอบข้างซึ่งนำมาซึ่งสันติสุขอย่างแท้จริง สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นก็คือความยากลำบากการทรมานอะไรต่างๆนั้นเกิดขึ้นแต่ว่าท่านก็ยินดีที่จะน้อมรับและก็อยู่กับมันอย่าง แท้จริงและก็ มีความสุขกับมันได้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า อันที่สิบเอ็ดก็บอกรู้จักให้อภัยไม่ตอบแทนความชั่วด้วยความชั่วแต่ตอบแทนความชั่วด้วยความดี ยกโทษให้อภัยเหมือนที่พระเยซูให้อภัยแม้คนที่ทำผิดต่อท่านให้อภัยแม้คนที่ทำร้ายท่านนะก็ยกโทษและให้อภัยใช่ไหมก็ นักบุญทั้งหลายนักบุญต่างๆก็มีลักษณะเช่นนี้ พี่น้องรู้จักกับนักบุญพระสันตะปาปาจอห์นปอนที่สองใช่ไหมท่านถูกลอบปลงพระชนถูกยิงที่วาติกันจำได้นะ แล้วท่านก็ได้ให้อภัยต่อมือปืนที่ยิงท่าน หลังจากท่านหายดีแล้วไปเยี่ยมเขาในคุกได้ซ้ำไปนะครับนี่คือลักษณะของนักบุญลักษณะของ บุญญาราศีคนความดีก็เป็นอย่างนี้และอันที่สิบสองสุดท้ายก็บอกว่าให้ตายต่อตัวเองด้วยการดำเนินชีวิตเป็นประจักษ์พยานในพระเจ้าองค์แห่งความดีงามการตายจากตัวเองเนี่ยมันหมายความว่าไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นไม่ติดมั่นใน ความคิดของตัวเองไม่เอาแต่ใจตนเองแต่ว่าพร้อมที่จะเสียสละพร้อมที่จะให้ชีวิตนั้น เป็นอยู่มีอยู่สำหรับผู้อื่นนั่นคือ ตายจากตนเองเห็นแก่ส่วนรวมเห็นแก่ความดีงามนะครับสำหรับวันนี้ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญอาเมน